แม่เวียร์เฉลยเพศหลานแล้วหลังวิกกี้ประกาศตั้งท้อง วิกกี้ภรรยาพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดีที่พิมพ์ไปน้ำตาไหลไปว่าเธอได้ตั้งท้องแล้วในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักทั้งสองท่านคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูกรวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพและในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาทั้งนี้ว่าที่คุณย่าอย่างคุณแม่แหม่มของหนุ่มเวียร์ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีโดยแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ายินดีด้วยกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตแม่แทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอเจ้าหญิงตัวน้อยงานนี้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ต่างสะดุดตาคำว่าเจ้าหญิงตัวน้อยและคาดว่าทายาทของเวียร์และวิกกี้นั้นเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่จนชาวเน็ตคอมเมนต์ถามทันทีว่าแม่ขาเราจะมีหลานสาวใช่ไหมคะรู้เพศแล้วเหรอคะอยากเจอเจ้าหญิงตัวน้อยแล้วค่ะคุณแม่ด้านหนุ่มเวียร์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเช่นกันว่าฝากคุณแม่กับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับสุขสันต์วันแม่นะที่รักและขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกๆคนนะครับเอาจริงโคตรตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ